ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขณะนั้นถังซานมองไปที่ปิปิตงอย่างแน่วแน่และพูดว่า ปิปิตงไม่ว่าฐานะของพี่ของข้าจะเป็นอย่างไร ข้าจะอยู่เคียงข้างพี่ชายของข้าไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม ในเวลานี้สายตาของเสี่ยวโจที่มองไปที่ถังซานก็อ่อนโยนลง จริงๆงั้นเหรอ แต่ข้าคงไม่สามารถเห็นมันต่อไปได้แล้ว ปิปิตงกระอักเป็นเลือด ขณะนั้นเอง ทางด้านจักรวรรดิวิญญาณยุทธหัวแดน่าก็วิ่งมาอย่างบ้าคลั่งมาทางนี้ อาจารย์ อาจารย์ จูเสี่ยวกังก็เดินมาอย่างช้าๆ เสี่ยวกังนี่เจ้า เมื่อเห็นอาจารย์ใหญ่มาอยู่ตรงหน้าเธอใบหน้าของปิปิตงก็แดงก่ำและทั้งตัวดูเหมือนจะมีพลังมากขึ้น อาจารย์ใหญ่มองดูเธอโดยไม่พูดอะไร แต่แสงสว่างในดวงตาของเขามีความซับซ้อนมากกว่าปิปิตงเมื่อกี้นี้ เสี่ยวกัง ตอนที่ข้ากลายเป็นเทพรากสด มันน่าเกลียดใช่ไหมล่ะ ปิปิตงพูดด้วยน้ำเสียงอุทานพลางกับแตะใบหน้าของเขา อาจารย์ในที่สุดหัวแดหน้าก็รีบวิ่งเข้ามาและนั่งลงอยู่ข้างๆปิปิตง อย่าส่งเสียงดัง อย่ารบกวนข้ากับเสี่ยวกัง ปิปิตงมองดูหัวแดหน้าด้วยสายตาตำหนิ ราวกับอาจารย์ที่มักจะสอนลูกศิษย์ แววตาที่เคลื่อนไหวของเธอราวกับกำลังจะจากโลกนี้ไป หัวแดหน้าอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อย ปิปิตงหันกลับไปมองอาจารย์อีกครั้ง แววตาเศร้าสร้อยปรากฏเสี่ยวกัง เจ้าคงจะเกลียดข้ามากใช่หรือไม่ ถึงเจ้าไม่พูดข้าก็รู้ ตอนแรกข้าทำร้ายเจ้าแบบนั้น เจ้าจะอภัยให้ข้าได้อย่างไร แต่เจ้ารู้ไหม เจ้าคือคนที่ข้ารักที่สุดในชีวิต เคยเป็นอย่างไงตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป เจ้ามันบ้าไปแล้ว เสียงของอาจารย์ใหญ่สั่นเครือ และในที่สุดเขาก็พูดออกมา สีหน้าของปิปิตงเปลี่ยนไป เมื่อมองดูอาจารย์ใหญ่แววตาของเธอพร่ามัวลงเล็กน้อย ใช่ ข้ามันบ้า แต่เสี่ยวกัง เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงบ้า เจ้ายังจำได้ไหม เจ้ายังจำได้ไหมตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ข้าเป็นแบบนี้หรือไม่ ท้ายสุดน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของอาจารย์ ปิปิตงคนนั้นได้ตายไปแล้ว ปิปิตงยิ้มอย่างสดใสและพูดขึ้นว่าใช่ สิ่งที่เจ้าพูดนั้นถูกต้อง ปิปิตงคนเดิมนั้นตายไปแล้ว ตอนที่เจ้าทิ้งเธอไป เธอก็ได้ตายไปแล้ว เธอไม่มีความอ่อนโยนและความเมตตาในอดีตอีกต่อไป ส่วนที่เหลือคือหัวใจที่มืดมน หัวใจที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นเสี่ยวกัง ข้ากำลังจะจากโลกนี้ไปแล้วข้าอยากจะให้เจ้ารู้ว่าทำไมข้าถึงทิ้งเจ้าไป ข้าคิดว่านี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการรู้มาตลอด เจ้าจำเป็นจะต้องรู้ เมื่อพูดเช่นนี้ ปิปิตงก็กระอักขึ้นมาและมีเลือดสีม่วงสีดำไหลออกมาจากปากของเธอ อาจารย์ หยุดพูดเถอะ หูเดน่าพูดอย่างกังวล ปิปิตงส่ายหัวไม่ ถ้าข้าไม่พูดตอนนี้ข้าจะไม่มีโอกาสได้พูดอีก ข้าต้องบอกเขาและในเวลาเดียวกันเซียวเชียข้าก็มีเรื่องที่จะบอกเจ้าเหมือนกัน สายตาของปิปิตงจ้องมองไปที่ร่างของเฉียนเลินเฉีย ในตอนนี้ร่างของเฉียนเลินเฉียอยู่ในอ้อมแขนของเสี่ยวโจ เสี่ยวจูกอดเธอไว้ได้พูดอย่างเฉยเมยว่า เสี่ยวเชีย เจ้าไปหาแม่ของเจ้าเถอะ ข้าก็คงจะต้องไปแล้วในขณะนี้เฉียนเลินเฉียเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยวโจด้วยความไม่เชื่อหูของตัวเธอเอง เพื่อที่จะได้อยู่กับเสี่ยวโจ เธอจะต้องทนทุกข์ทรมานไม่รู้จบและในที่สุด เธอก็สามารถกลายเป็นเทพทูตสวรรค์ แต่ตอนนี้เสี่ยวโจบอกว่า เธอจะจากไป เสี่ยวโจมองไปที่เฉียนเลินเฉียและพูดว่า แม่ของเจ้าพูดถูก ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจ การที่เจ้าจะติดตามข้า มันอันตรายเกินไป ในเวลานี้เฉินเลินเฉียมองไปที่เสี่ยวโจด้วยความรักและพูดว่า เจ้ารู้ไหมว่าข้าไม่กลัวอันตราย แต่ข้ากลัว เสี่ยวโจพูดอย่างรีบร้อน เดิมทีข้าหมดหวังในชีวิตแล้ว เจ้ามอบความหวังที่จะมีชีวิตให้กับข้า เสี่ยวเชีย อย่ากังวลไปเลย ตราบใดที่ข้าไม่ตาย ข้าก็จะกลับมาหาเจ้าอย่างแน่นอน แต่ข้าไม่กลัวอันตราย ข้าแค่อยากอยู่กับเจ้า เฉินเลินเฉียพูดอย่างรวดเร็ว เสี่ยวโจแตะใบหน้าของเธอและพูดว่าข้าสัญญากับเจ้า ตราบใดที่ข้าหนีจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ ข้าจะกลับมาหาเจ้า เมื่อเห็นสายตาของเสี่ยวโจ เฉินเลินเฉียรู้ว่าเสี่ยวโจต้องการที่จะปกป้องตัวเธอเองดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไปคนเดียว แม้ว่าเธออยากจะไปกับเสี่ยวโจแต่เธอก็เคารพการตัดสินใจของเสี่ยวโจ ขณะนั้นฟ้าร้องดังไปทั่วท้องฟ้า เมฆดำบดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ปกคลุมท้องฟ้าทั้งหมดทันทีท้องฟ้ากลายเป็นสีดำพวยพุ่งหมอกหนาทึบที่ไม่มีที่สิ้นสุดพัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด เสี่ยวจูกอดเฉินเล่นเฉียงเงยหน้าขึ้นช้าๆและพูดว่า มันสายเกินไปแล้วหรือไม่ ใบหน้าของเฉียนเลินเฉียแสดงถึงความประหลาดใจอย่างมากและเธอยังมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกด้วยพวกเขามาหาเจ้ากันหมดเลยงั้นเหรอเสี่ยวจูพยักหน้าเสี่ยวจูรู้ว่าแม้ว่าตอนนี้เขาต้องการจะหนีแต่เขาก็หนีไม่ได้ในขณะนี้สายฟ้าร้องและฟ้าแลบก็วาบขึ้นบนท้องฟ้าและมีอักษรโบราณต่างๆปรากฏขึ้นปะทะกับสายเลือดบนท้องฟ้าความว่างเปล่าแตกสลายสายฟ้าสีดำปรากฏขึ้นทีละสาย นี่มันไม่ใช่สายฟ้าแลบธรรมดาแต่หากเป็นการลงโทษจากสวรรค์อย่างแท้จริงแทนความโกรธเกรี้ยวของพระเจ้าเลือดสีแดงฉานหยดลงมาจากความว่างเปล่าเมื่อภาพนิมิตเช่นนี้ปรากฏขึ้นมันมักจะถูกเรียกว่าเสียงร้องจากสวรรค์เกิดอะไรขึ้นสวรรค์และโลกกำลังตกอยู่ในห้วงโลหิตนี่คือเสียงตำนานนี่คือเสียงร้องจากสวรรค์ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะมากูเย่นาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆเผยเห็นสีหน้าตกใจ เมล็ดพันธุ์ปีศาจจะสามารถผ่านพ้นหายนะครั้งนี้ไปได้สำเร็จหรือไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นเสียงดังสนั่นท้องฟ้าแตกกระจายพื้นดินแตกร้าวสายฟ้าสีดำมาพร้อมกับสายเลือดและสัตว์ร้ายยักษ์ก็พุ่งออกมา ด้านหลังแสงสว่างกำลังลุกโชนสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนถูกส่องสว่างไล่ตามลงมาด้วยการลงโทษของสวรรค์มันคือเสียงฟ้าร้องที่ทำลายโลก นั่นคืออะไรถังซานและคนอื่นๆมองดูท้องฟ้าด้วยความตกตะลึงและตกใจอย่างอธิบายไม่ถูก มีเสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อเสียงระเบิดดังครั้งสุดท้ายสายฟ้าแลบก็หายไปเสียงฟ้าร้องก็หายไปและภาพนิมิตทั้งหมดก็หายไปทันใดนั้นแสงอันโกลาหลบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์มันหนาแน่นมากระเบิดออกมาในช่วงเวลานี้ทำให้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่สว่างไสวรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างเปล่าในขณะนั้นท้องฟ้าก็มีพระราชวังขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมันลอยช้าๆเหนือศีรษะของเสี่ยวโจ ในพระราชวังแห่งนี้มีร่างหนึ่งปรากฏโยมันไม่ใช่ใครหรอกพวกเขาเป็นเทพเจ้า ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากท้องฟ้าอย่างกระทันหันลงสู่พื้นอย่างมั่นคงชายหนุ่มผู้นี้คือชายหนุ่มผมสีเงินในตาสีดำสนิทใบหน้าสีซีดเผือดเขากวาดสายตาสำรวจไปรอบๆในที่สุดก็มีรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากพลางกับพูดว่าสำเร็จแล้วในที่สุดข้าก็มาถึงดินแดนเบื้องล่างแล้ว ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นตามเขามา ร่างของเขามีกระดูกที่ยังคงสภาพสมบูรณ์สีทองอารามส่องประกายเจิดจ้าไร้ซึ่งชีวิตชีวาแต่กลับดูเป็นเทพยิ่งนักด้านหลังมีปีกคู่หนึ่งเชื่อมต่อติดอยู่กับกระดูกสันหลังนี่มันไม่ใช่ปีกกระดูกแต่เป็นขนสีขาวฮ่าฮ่าตอนนี้ข้าสามารถขยับกล้ามเนื้อและกระดูกได้แล้วข้าไม่ได้ลงมาที่ตรงนี้นานมาแล้วด้านหลังมีชายคนหนึ่งสวมชุดสีดำโดยฉายแสงสีดำออกมาทำให้เหมือนกับตัดขาดจากโลกภายนอก หลังจากนั้นชายร่างกายสีทองที่แข็งแกร่งก็เดินออกมาหลังจากนั้นก็มีชายอีกสองคนเดินออกมา สิ่งมีชีวิตทั้งหมด7คนเดินออกมาและทุกคนดูเหมือนว่าจะเต็มไปด้วยพลังพวกเขายืนเคียงข้างกันทุกคนต่างก็เปล่งแสงเห็นได้ชัดว่านี่คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพระเจ้าและทรงพลังมากทุกคนล้วนดูน่าเกรงขามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในขณะนี้พวกเขาไม่ได้ซ่อนตัวอะไรพวกเขาทั้งหมดปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติของตนเองเมล็ดพันธุ์ปีศาจเจ้าอยู่ที่ไหนออกมาซะใครบางคนในหนึ่งในนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทันทีที่ยกมือขึ้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นชายชราจ้องมองทหารเหล่านี้อย่างเลือนลางและพูดว่าผู้คนแห่งบาปและเลือดยังคงอยู่ในทวีปนี้งั้นเหรอเมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็มีสีหน้าตกใจ ผู้คนเหล่านี้ที่มาจากสวรรค์เรียกว่าเทพได้หรือไม่พวกเขาเหล่านี้เป็นใครถังเฮาพูดขณะที่กอดอาเหยินขณะนั้นถังซานกล่าวจากด้านข้างว่าพวกเขาเป็นเทพเจ้ามาจากอาณาจักรเบื้องบน ทันทีที่ความคิดเห็นเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาทุกคนก็ตกตะลึง พระเจ้างั้นเหรอพระเจ้าจะปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร เหตุใดพวกเขาจึงมาที่ทวีปโต้หลัวและมีจุดประสงค์อะไร เสี่ยวโจกอดเฉียนเหลียนเฉียไว้ในอ้อมแขนและจ้องมองไปที่เทพเจ้าทั้งเจ็ดโดยที่ดวงตาของเขากระตุกขึ้นตลอดเวลา นอกจากเทพเจ้าทั้งเจ็ดบนพื้นแล้วเหนือศีรษะของเสี่ยวจูยังมีวิหารเทพขนาดใหญ่เหนือวิหารเทพเหล่านี้มีผู้คนมากมายยืนอยู่บนนั้นเกือบ100 องค์กล่าวในหนึ่งพวกเขาส่งเทพมามากมายเพื่อที่จะฆ่าตนเองแค่คนเดียวเท่านั้น ตั้งแต่วินาทีที่เสี่ยวจูออกมาจากพื้นดินเสี่ยวจูก็รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะหลบหนีได้แต่ถึงครานั้นเขาก็ต้องมาเพื่อครอบครัวและเสี่ยวเชีย เสี่ยวจูรู้ว่าเทพเจ้าเหล่านี้มาหาเขาอย่างแน่นอนเสี่ยวอูมองดูเทพเจ้าเหล่านี้ด้วยสีหน้าเป็นกังวลถังซานปกป้องเสี่ยวอูที่อยู่ด้านหลังเขาอย่างช้าๆและเปลี่ยนไปใช้เทพอสุราทันทีขณะนั้นเทพทั้งเจ็ดก็มองไปที่ถังซาน เทพอสุราเจ้าเป็นทายาทของเทพอสุราและเทพสมุทรใช่หรือไม่ ถังซานจ้องมองพวกเขาเขารู้ดีว่าพวกเขาไม่ค่อยน่าไว้ใจและเขาก็ถามอย่างรวดเร็วว่า พวกท่านรู้จักอาจารย์ของข้าได้อย่างไร ฮ่าฮ่าคณะกรรมการอาณาจักรเทพส่งเรามาต่อสู้กับเมล็ดพันธุ์ปีศาจในเมื่อเจ้าเป็นผู้สืบทอดของพวกเขา เจ้าก็น่าจะรู้ว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจอยู่ที่ไหน ใช่ไหมเจ้าหนู เทพเจ้าเหล่านั้นถามถังซาน ถังซานรู้ว่าเสี่ยวจูพี่ชายของเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจแต่เขาจะทรยศพี่ชายได้อย่างไร เขาได้พูดทันทีว่าข้าไม่รู้ ทันใดนั้นก็มีเทพเจ้าปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเฉียเปิง เขามองดูเฉียเปิงแล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นจักรพรรดิของประเทศนี้ เจ้ารู้ไหมว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจอยู่ที่ไหน เฉียเปิงส่ายหัวและพูดว่า นี่มันอะไรกัน เทพเจ้ายื่นมือใหญ่ออกมาทันทีและมีเสียงดังเกิดขึ้น ด้วยเสียงอันดังทหารของเฉียเปิงเสียชีวิตและบาดเจ็บนับไม่ถ้วน เมล็ดพันธุ์ปีศาจออกมา ไม่เช่นนั้นทหารเหล่านี้จะต้องตาย ถ้าเจ้าไม่ออกมาข้าจะฆ่าทุกคนที่นี่ เสี่ยวจูรู้ว่าเขาจะต้องตายถ้าเขาออกไปข้างนอก เสี่ยวโจยืนอยู่หน้าเมืองเป็นเวลานานเผชิญกับสถานการณ์อันเลวร้าย เขาครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนและเงียบงันอยู่นาน ก่อนจะเดินออกมาอย่างสงบในเวลานี้เฉียนเลินเฉียต้องการที่จะกอดเขาไว้ แต่เขากลับค่อยๆดึงแขนของเฉียนเลินเฉียออกไป และพูดกับเฉียนเลินเฉียว่า เสี่ยวเฉียถ้าครั้งนี้ข้าไม่ตาย ข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าไป ในที่สุดเฉียนเลินเฉียก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ในเวลานี้ทุกคนมองไปที่ร่างของเสี่ยวโจ และเขาก็เดินออกมา หน้าประตูเมือง เหล่าทหารองครักษ์ที่เหลืออยู่ต่างก็ตกตะลึง พวกเขาต่างมีอารมณ์แปรปรวนขณะมองดูเขาเดินจากมา ท่ามกลางแสงสีทองอร่ามยามเช้า แม้ว่าเสี่ยวจูจะไม่ใช่เด็กน้อยธรรมดาแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวสามารถปราบความโกลาหลและกวาดล้างศัตรูได้ หากจักรวรรดิเทียนโตของพวกเขาสามารถชนะได้เสี่ยวโจก็สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีใครเทียบได้ แต่บัดนี้ แม้ว่าเสี่ยวจูจะทรงพลังมาก แต่ทว่าเทพจำนวนมากในอาณาจักรเทพก็ลงมาเขาจะต้านทานได้อย่างไร น่าชื่นชมที่เขาอดทนแม้รู้ว่าเขาจะต้องตายก็ตาม พระอาทิตย์กำลังขึ้นทั่วทั้งบริเวณสว่างไสวราวกับแสงเทพที่ส่องประกายเจิดจ้า ทหารรักษาการหลีกทางให้กับเสี่ยวโจ เสี่ยวโจก้าวเดินตรงไปข้างหน้า ดีมากในที่สุดเจ้าก็มาแล้ว ภายในวิหารแห่งเทพที่อยู่ข้างบน มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มันฟังดูเรียบง่ายและเป็นกันเอง แต่กลับทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงขาม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ